สวัสดีค่ะพ้อกันกับช่องตาลน้อยๆเนาะมื้อนี้ตาลน้อยมาเฮ็ดตามคำขอทุกคนคือ ทุกคนอยากให้จุเนื้อมื้อนี้ตาลน้อยก็สิมาจุเนื้อให้ทุกคนเบิ่งเนาะค่ะเนาะอันดับแรกเฮาก็ซอย นี่ค่ะซอยเนื้อเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เนื้อใหม่ๆสดๆยั่วๆจ้ะตับบ่กล้ากินดอกตาลมันกล้ากินอยู่ แต่ตอนนี้ให้แม่เพิ่นเฮ็ดแจ่วแซ่บๆขมๆเนาะ อันนี้เรียบร้อยแล้ว ตามคำขอเนาะค่ะ
โอ้โหตอนใหญ่แท้
บ่อันนี้เป็นละซอยอยู่ อันนี้ให้มันเบิดแมนโซ่
โอ้
ยั่วๆน้ำกันจ้า
มาจุเด้อ
มากินจุเดี๋ยวให้แม่กินก่อน จังตั้งกล่อง โอ้ในกล่องสดใหม่
มาเด้อมากินจุเด้อบาดที่นี่
<laughs> ทุกคนมีแต่ว่าไอ้แม่จะกินจุบ่เป็นหูจักหน่อยเกินไปแล้วค่ะของแท้
กินจุบ่เป็นเด้
เนี่ย
อืมแซ่บ
แซ่บบ่ล่ะเนี่ย
แซ่บอีหลีได้กินดิบเด้
<laughs> ค่ะแซ่บๆน้องกันค่ะ ตามคำขอเนาะได้สดเมื่อคืนนี่ก็ถามหา ยังติดค้างจุเนื้อนะหน้าน้อยว่าซั่นจัดไปค่ะแซ่บๆน้ำกัน แก้วเขาเอิ้นว่าหยัง
เจ้าเพีย
เนื้องามๆก็เอาขี้มาใส่ว่าซั่นเขาเจ้าว่า
เอาข้าวใหม่คือแข็งไม่ได้ปีนบ้างมันเสาหนึ่ง
แม่ให้ละเอาอิหยัง
น้ำป่า เขาไม่ได้ปีนเขาว่ามันเสายันจะไฟใหม่ๆ โอ้หนึ่งเขาว่าน่าจะซุกอยู่สวยเลย เออนี่แหละ
คือฮ้อนแต่ว่า
ฮะจนว่าฝนจะตกอ่ะ
โตะคนอ้วนตัวน่ะ
อืมโม่เขาตูดออกไปถามว่าเพชรพอดีแล้ว ซึ่งมากินเรา
แซ่บๆน้ำกันค่ะ
ตูดออก
เนี่ย จำแก้วที่
สาวพยาบาลสั่งตำบักหุ่งแล้วนะ
โทรหาน้องละค่ะนึกว่าสิออกมากินข้าวเที่ยงนำกันน้องมันว่าได้สั่งข้าวเรียบร้อยแล้ว โอ้ย ละกัน เอามาตอนหน่อยๆทำนี่แหละ พอไอ้ไม้เฮ็ดตัวตอนใหญ่โพดตอนเทื่อตอนนี้เนาะ โอ้ยกินน้ำเป็นบ่เป็นนะ บ่แม่นดอกว่าซั่นนอกกล้องกูว่ามึงต้องตอนใหญ่กว่านี้ <laughs> มันบ่บาน มันบ่หยอกล่ะ ครับ พี่อันนี้ก็อู้มันสุกก่อนเด้ค่ะจะมาเฮ็ด อันนี้เขาเอิ้น คันแทนา คันแทนาจ้า อันนี้ อันจู้เนื้อยามมื้อเช้าสีแม่เพิ่นสิกินก่อนเนี่ยอันเพราะว่าเฮ็ดง่าย ยามเพิ่นอยากขายของจังซี้แหมค่ะปกติ เยอะจู้ผู้เดียวเลย
ลูกค้าว่าเอากินจุหมดแล้ว เอาเนี่ยมันง่ายเนาะ
ซอยๆแล้วกินหมดเด้อ
จุแล้วย่างจุแล้วย่าง ขายของเพิ่นสิไปเฮ็ดแนวกินจุคันเฮ็ดแจ่วมาก็โอเคแม่นบ่ล่ะ
อืม
มันคือลูกค้าไปฝาดนำล่ะว่ะ
เดี๋ยวเบิ่งเป็นตาแซ่บอยู่แม่
คือเป็นตาแซ่บแต่ข้าวร้อนๆเลย โอ้ยแซ่บตัวเนาะ เนี่ยบางคนก็บ่เป็นตากินจุไว้มื้อใดขายเนื้อเนื้อคืองามแต่ก็จุเลย ร้อนๆ แม่ยิ้มเลย บ่ได้ตั้งใจว่าลงมาซื้อเนื้อเลย
เห็นแม่กินบ่
เห็นข่อยจุว่าเอาจัก2ขีดแน่บ่จุแล้วสิไปก้อยจุมันสิบ่อิ่มมาจุนำกันแม่ซิ่งบ่หนาวมันแซ่บ แต่เจ้าก็เป็นตาแซ่บเลย ซื้อ2ขีดมาซอยจุนำกันเลยเถอะว่า หัวเพิ่น ตั้งใจว่าสิมาซื้อแนวอื่น เห็นเจ้าจุเป็นตาแซ่บเลย โอ้ยคนหิวข้าวเนาะอันดอก ร่างกายเรามันทำงานแต่ดึกก็ต้องหิวแต่ดึก
ต้องใส่ผักค่ะ
กินไปแซ่บเกินบ่ว่า
อันไปจู้เฮือนไอ้อาร์ตลั่นทุ่งนี่ผักนี่ปลอดสารพิษแม่เพิ่นปลูกไว้
อืม
ผักกาดอันน้อยๆแม่กินแซ่บแซ่บแซ่บค่ะอีหลีนี่
กายกระจ้อน
มีจู้เด้อเฮือนไอ้อาร์ตลั่นทุ่ง แฮมเบาๆนอกเนาะอันปลุกบ่ตื่นเนาะอยู่เทิงรถหมู่เนี่ย
ไปทางไหน จะนอก
อะ
ไปทางไหนจะนอก
เออเมาแล้วนอนอย่างเดียวเออบ่กินเมาเมา
เฝ้ากินเฝ้าเมา
ทั้งๆที่หมู่เขากินก่อนเนี่ยอันนั้นนี่กินที่หลังก็เมา
ก็ ได้พ่อเฒ่าแล้ว
แต่ว่าบ่โวยวายดีเนี่ยนะบ่โวยวายบ่
เฝ้าเงินให้มันกิน ง่วงก็ลงมาจ้ะลงมากันจนไปนอนเฮือนผู้อื่นเลย
นิ่งหลับ หลับจุ้ย
ไปกินแล้วว่ามันเฮือนเจ้าของเขานอน
นึกว่านอนเล่นซื่อๆว่าไม่น่ะ
อืม
ยาวเลย แซ่บๆกันค่ะ อันพยาบาลมาจังซี่ครับ เพิ่นนั่นก็จูบเป็นตาแซ่บคือกันค่ะ มื้อหนึ่งจนที่พ่อว่ามันคือบ่เอาอันรอยเลือดอันไปฝากหมู่พยาบาลนำแหน่ค่ะนี่แม่อีพ่อว่า <laughs> สดเลือด แต่ว่าก็พากันเพิ่งกินปีนี้ล่ะค่ะแต่เก่ามันสิกล้ากิน เห็นหลานอยู่บ้านน้องเสียงกินก็เลยกินนำ
เขาน้อยๆเขากินดิ
แม่นอยู่ม.1 ม.2กินเป็นแล้วเนาะซุมหลานจนจบปริญญายังบ่ทันกินจักเที่ยเนาะ
เอา จุยับไปยับไปติ
อืม
เขากินโคเอาล่าไปกินจุมัน
อึ้งเลยเนาะ
เอาจุอ้อเอาเยอะเยอะมา
แล้วเห็นน้องเฟซน่ะกินแล้วยังกล้ากิน พอแล้วมันสิกินเยอะ
ไอ้พวกนะขาจุ คุณแม่ไอ้พวกขาจุย่ำเดินมาแล้วก็มันจะปลุกลูก
อืม อ่า
เดี๋ยวแล้วทั้งเขาแล้ว
บูด
แล้วแค่ไปหน่อย แต่เพชรเดินมากินเนาะ
อืม แซ่บๆเหมือนกันค่ะ นี่ก็เมนูจุเนื้อตามคำขอเนาะค่ะเนาะ เรากินกันสองคนนึง น้องบ่ว่างค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย กินบ่เบิดค่ะ กินบ่เบิด แซ่บอยู่แต่ว่ากินบ่เบิดอิ่มแน่นท้อง กินเลนมาที่ นี่ค่ะยั่วๆ
น้ำ
ยั่วๆเกี๊ยวขมอำลำอำลำ น่าจะดีเอาครีมมาใส่หั่นแต่ว่า
รถผู้ใด มาเสียหญ้าออกจาก
30กลีบโอ้บ่แม่น30กลีบเขาเอิ้นว่าคันไทนาเนาะ
เลยที่ตลาดมาเสียหญ้าโต๊ะเจ้าของยุงกัดบ่
อือ
พอดึงออกก็ดึงเอาต้องให้อ้วนให้อ้วนกันนี่
กินเรียบร้อยแล้วนะน้อยก็มาเอาหลานมาเอาเวลา เป็นหมู่น้องไก่ แม่ย่าบ่อยู่เด้ย่าไปขอนแก่นมื้อนี้ อะดึงดึงเดยอะดึงดึงเดย ก็ดูดนิ้วแท้ลูกก็ดูดนิ้วแท้เบิ่งแน่นี่ล่ะเบิ่งเบิ่งแน่สวัสดีค่ะท่านผู้ชมหน่อยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ เบลล่าทำไมอมนิ้วจังเลย อะดึงดึงดึง บ่ทันได้เห็นเจ้าของอยู่ แบบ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 บู๊ตะเอะ อะตะเอะ ตะเอะ สวัสดีจ้า <laughs> เอาจักหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวก็ได้กลับไปเตรียมของขายเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเตรียมของเรียบร้อยแล้วตาลน้อยก็จะเอาของลงมาขายอยู่หน้าตลาดมื้อนี้ได้ขายของค่ะ ขายของอยู่หน้าร้านแต่มันมีเงินซื้อขนม เนาะเวลาเนาะ อ่ะจบคลิปท่านผู้ชมนะคะจบคลิปแม่ลูกจบคลิปแม่ บ๊ายบายกันนะลูกบ๊ายบาย